ปัญหาแมลงดูดเลือดในคอกฟาร์มเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวไก่ ควายนะครับ สุกรนะครับ วันนี้แนะนำเลยนะครับเดลทอก25พัทนะครับทุกท่านตัวเดลทอก25พัทนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็น 2 ตัวยาบวกนะครับในการป้องกันและก็กำจัดพาหะดูดเลือดนะครับผมแบบ 2 ตัวยานะครับ ซึ่งออกฤทธิ์โดนตัวตายนะครับน็อกดูดซึมไอระเหยโดนหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับเดลทอก25พัทตัวนี้นะครับกลิ่นไม่แรงนะครับผม กลิ่นไม่แรงและแถม เขาเรียกอะไร ราคาคุ้มค่านะครับผมแล้วก็ปลอดภัยต่อวัวด้วยสามารถพ่นโดนตัววัวได้นะครับ อาจจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของดวงตาด้วยนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับก็จะมีทั้งเดลทอก25เดลทอก50นะครับอยู่ที่ใครชอบความเข้มข้นนะครับผมตัวนี้นะครับก็แนะนำที่ 1 ฝาต่อน้ำ5ลิตรนะครับ4ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับส่วนเดลทอก50 ตัวนี้ครับ1ฝาต่อน้ำ10 ลิตรนะครับผมซึ่ง 20 ลิตรก็จะใช้แค่ 2 ฝานะครับความเข้มข้นจะแตกต่างกัน แต่เป็นตัวยาเดียวกันนะครับผมสามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับเดลทอก25 พัทกับ 50 พัทจัดไปครับ